ทีนี้เรามาดูนะครับแร่ธาตุที่เราต้องใช้ในร่างกายขาดไม่ได้ธาตุเหล็กอันนี้เป็นตัวแรกธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงฮีโมโกลบินนะและเอนไซม์ต่างๆทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดงขนถ่ายออกซิเจนจากในเลือดไปยังเซลล์และอวัยวะต่างๆร่างกายนำวิตามิน บี ไปใช้อย่างถูกต้องเพิ่มภูมิต้านทานช่วยระบบการหายใจของเซลล์ให้สมบูรณ์แบบต้านความเครียดนะพวกเลือดจางพวกซีดเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียกำจัดสารแคดเมียม แคดเมียมพลูโตเนียมพวกนี้จะทำลายสมองนะและค้างอยู่ในตับเป็นส่วนประกอบของโปรตีนล้ำย่อยนะคาตาเลสคาตาเลสนี่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการเจริญเติบโตกระตุ้นเซลล์สมองต่อมใต้สมองในการสร้าง growth hormone นั่นเองแคลเซียมคือการทำงานของของแร่ธาตุต่างๆวิตามินมันต้องทำงานร่วมกันมันมาเดี่ยวไม่ได้เราจะเห็นว่าแคลเซียมขายเยอะไหม ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อุ้ยกินแล้วกระดูกแข็งแคลเซียมเป็นองค์ประกอบของ กระดูกและฟันผิวเล็บผมเป็นองค์ประกอบในการสังเคราะห์อะเซทิลโคลีนซึ่งเป็นสารจำเป็นในการส่งกระแสความรู้สึกระบบประสาทนะฮะและแคลเซียมจะทำงานได้ดีต้องมีวิตามินร่วมเช่นแมกนีเซียมฟอสฟอรัสแมงกานีสวิตามิน เอ ซี ดี วิตามิน เอฟ หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัวเพราะฉะนั้นแคลเซียมบางคนกินแคลเซียมเพื่อเสริมสร้างกระดูกแต่กินแคลเซียมอย่างเดียวช่วยอะไรไม่ได้มันต้องมีอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบร่วมแมกนีเซียม เป็นองค์ประกอบของกระบวนการเผาผลาญที่จำเป็นหลายกระบวนการเป็นจำเป็นต่อการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อ คือถ้าเรามีแมกนีเซียมมีแคลเซียมมากเกินไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะเกร็งพอกล้ามเนื้อเกร็งก็คือมันมันไม่คลายพอไม่คลายก็เป็นตะคริวแล้วมันต้องมีแมกนีเซียมเพื่อให้มันคลายออกปรับอุณหภูมิของร่างกายเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดให้เป็นพลังงานสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ก็คือสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนั่นเอง ฟอสฟอรัสรักษาสุขภาพของระบบประสาทส่งสัญญาณกระตุ้นประสาทซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกฟันควบคุมการทำงานของไตควบคุมการหลั่งฮอร์โมนนะปรับความเป็นกรดด่างในกระแสเลือดเลือดของเราเนี่ยต้องมีความเป็นด่างอ่อนๆค่า พี เอช อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ถ้าคุณสามารถควบคุมค่า พี เอช ในกระแสเลือดให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า อยู่ระหว่างนี้คุณจะไม่ป่วย นะจะแข็งแรงตลอดโรคอะไรมาเด้งหมดภูมิต้านทานจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวปรับสภาพใช่ไหมควบคุมการหลั่งฮอร์โมนปรับความเป็นกรดด่างช่วยย่อยวิตามิน บี สอง บี สาม ในการทำงานของวิตามิน บี ให้มีประสิทธิภาพเพื่อในการดูดซึมสารอาหารเผาผลาญแป้งไขมันโปรตีนซึ่งเป็นส่วนประกอบของสารที่ชื่อว่าฟอสโฟไลปิดซึ่งเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ทีนี้กลุ่มพวกนี้ฟอสโฟไลปิดเนี่ยที่เราได้ยินในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำมันรำข้าว คำถามคือถ้าต้องการกลุ่มโทโคฟอสโฟไลปิดต้องกินน้ำมันรำข้าวอีกไหม ไม่ต้องแล้วใช่ไหม แมงกานีสช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงกระดูกกล้ามเนื้อระบบประสาทต่อมพิทูเทียรีก็คือต่อมใต้สมองนั่นเองนะครับสังเคราะห์กรดไขมันโดยเฉพาะไทรอกซินพวกที่เป็นไทรอยด์มักจะมีตัวนี้มากหรือน้อยเกินไปนะฮอร์โมนเพศช่วยระบบสืบพันธุ์ผลิตน้ำนมถ้าตัวนี้ช่วยผลิตน้ำนมคนท้องกินได้ไหม ควบคุมการสั่งงานของสมองระบบกล้ามเนื้อระบบประสาทตับอ่อนเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นไกลโคเจนเก็บไว้ที่ตับเซเลเนียม เซเลเนียมนี่ในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดและหัวใจนะทางการแพทย์ศูนย์การแพทย์เบอร์ลินนะครับเขาใช้ในการรักษาโรคข้อต่างๆอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทำงานหัวใจส่งออกซิเจนไปเลี้ยงกำจัดอนุมูลอิสระป้องกันความดันอัมพฤกษ์หัวใจล้มเหลวไตถูกทำลายแก่ก่อนวัยปัญหาโรคข้อระบบการไหลเวียนของเลือดขับสารพิษนะปวดประจำเดือนปวดกล้ามเนื้อเม็ดเลือดแดงเปราะรักษาความยืดหยุ่นของผิวหนังซิงค์อันนี้เป็น healing mineral เป็นเกลือแร่ที่ใช้บำบัดหรือรักษาป้องกันการเกิดต้อกระจกรักษาสมดุลของระบบประสาทและสมองระบบประสาทส่วนกลางมีส่วนสำคัญในการสร้าง nucleic acid ทำงานร่วมกับเอนไซม์ในการสร้างพลังงานและสร้างคอลลาเจนพอพอเรามีคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้นริ้วรอยอ่ะลดลงไหมดีไหมเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ เอส โอ ดี ควบคุมอินซูลินสร้างภูมิต้านทานองค์ประกอบสำคัญของ superoxide dismutase ก็คือ zinc เป็นสารชะลอแก่เสริมประสิทธิภาพในการสืบพันธุ์ป้องกันการเป็นหมันป้องกันสิวต้านเชื้อโรคสร้างภูมิต้านทานไอโอดีนอันนี้เป็นองค์ประกอบหลักในการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ ที สี่ ไตรไอโอโดไทรอกซีนอันนี้ไทโรนีนก็คือ ที สาม สองตัวนี้สำคัญมากในการควบคุมการเผาผลาญช่วยพัฒนาการเจริญเติบโตของระบบประสาทและสมองของร่างและร่างกายช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจควบคุมการกระจายของน้ำในอวัยวะต่างๆในอวัยวะคือเซลล์ทั้งหมดเซลล์มันเกิดการเผาผลาญขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีของเสียซึ่งน้ำจะต้องกระจายเข้าสู่ตัวมันแล้วนำพาออกไปของเสียจะต้องถูกขจัดออกกระตุ้นให้มีการหลั่งน้ำนมได้มากขึ้นควบคุมน้ำหนักป้องกันโรคคอพอกไทรอยด์เป็นพิษโรคอ้วนกำจัดสารพิษพวกโลหะหนักสารตะกั่วสารประหลอดแคดเมียมพลูโตเนียมควบคุมการดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้เล็กและการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลโครเมียมทำงานร่วมกับอินซูลินนะฮะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวถ้าเราทำไงถ้าหลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีการเกาะตัวของไขมันก็จะน้อยลงนำกรดอะมิโนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำงานร่วมกับ อาร์ เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ในการสังเคราะห์โปรตีนโพแทสเซียมกระตุ้นการส่งประสาทในการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจนะตัวนี้ตัวสำคัญตัวโพแทสเซียมเนี่ยแต่ถ้ามีปัญหาโรคหัวใจมีองค์ประกอบร่วมเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าโพแทสเซียมเยอะเกินไปก็จะมีปัญหากับหัวใจเหมือนกัน แต่หัวใจต้องใช้โพแทสเซียมร่วมกับเซเลเนียมนะครับ ช่วยเผาผลาญไขมันคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสและเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนเก็บไว้ กระตุ้นให้ไตขับของเสีย และสารพิษออกจากร่างกาย กระตุ้นการบีบและคลายตัวของลำไส้ควบคุมความดันออสโมติกในเซลล์นำออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง เบต้าแคโรทีน อันนี้อยู่ในกลุ่มของพวกคาโรทีนอยด์พวกกลุ่มของสารต้านสารต้านอนุมูลอิสระตัวเก่งนะครับ ฟื้นฟูหัวใจโรคมะเร็ง ป้องกันเยื่อเมือกของระบบทางเดินหายใจส่วนบน ระบบของปอดต้องทำหน้าที่ของมัน แต่นี้ถ้าขาดตัวนี้เนี่ยการทำหน้าที่ของมันก็จะลดลง ป้องกันและรักษาโรคผิวหนัง พวกสิว ป้องกันการเกิดต้อกระจก เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น เสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิต้านทาน ลดระดับคอเลสเตอรอล คืนความอ่อนเยาว์ เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกระดูก ถ้ากระดูกแข็งแรง กระดูกอ่อนแข็งแรง การกดทับเซลล์ประสาทจะลดลงครับ นี่คือกลุ่มของเบต้าแคโรทีน คาโรทีนอยด์ ไบโอฟลาโวนอยด์อะไรพวกนี้อลงท้ายด้วยนอยๆทั้งหลายเนี่ย ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดซึ่งอยู่ในไวท์ไลท์